ทาง พี ดับเบิลยู ซี ก็ได้มีการระบุนะครับว่าโครงการ Wholesale ซี บี ดี ซี ที่ย่อมาจาก Central Bank Digital Currency นั้นถูกริเริ่มโดยธนาคารกลางฮ่องกงและธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นโครงการชั้นนำของโลกต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ในขณะที่ Retail ซี บี ดี ซี ของไทยนั้นก็ถือว่ามีความก้าวหน้าอยู่ในอันดับที่ แปด ของโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นนะครับว่าในอนาคตระบบการเงินทั่วโลกนั้นกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ระบบการเงินแบบดิจิทัลครับ พี ดับเบิลยู ซี ได้เปิดเผยถึงรายงานจาก The ทเวนตี้ ทเวนตี้ทู พี ดับเบิลยู ซี ซี บี ดี ซี Global Index ซึ่งได้จัดทำดัชนีขึ้นเพื่อวัดระดับความพร้อมของโครงการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง ซี บี ดี ซี หรือ Central Bank Digital Currency สำหรับธุรกรรมรายย่อยของภาคประชาชนทั่วไปหรือ Retail และธุรกรรมระหว่างธนาคารหรือ Wholesale รวมถึงการประเมินการพัฒนาของโครงการนะครับ และมีการคำนึงถึงความคิดเห็นของธนาคารกลางและได้รับความสนใจจากสาธารณชน โดยพบว่ามากกว่าร้อยละแปดสิบของธนาคารกลางทั่วโลกกำลังพิจารณาเปิดตัว ซี บี ดี ซี อย่างเป็นทางการ หรือได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับ และนี่สะท้อนให้เห็นถึงอนาคตของระบบการเงินที่กำลังมุ่งสู่ดิจิทัลครับ โดยในส่วนของโครงการประเภท Wholesale ซี บี ดี ซี นั้นมีความก้าวหน้าอย่างมากเป็นอันดับแรกนะครับ ก็คือโครงการ Multiple Central Bank Digital Currency Bridge หรือ M-Bridge ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลสำหรับการโอนเงินระหว่างประเทศ ที่ถูกริเริ่มโดยธนาคารกลางฮ่องกงและธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อพัฒนาต้นแบบการชำระเงินระหว่างประเทศที่ครอบคลุมหลากหลายสกุลเงินนะครับ และสามารถทำได้แบบ Real Time ผ่านระบบเทคโนโลยีและการประมวลผลแบบกระจายศูนย์ โดยโครงการดังกล่าวนั้นติดอันดับที่ หนึ่ง ของโลกมาตั้งแต่การสำรวจในปีที่ผ่านมาหรือ The ทเวนตี้ ทเวนตี้วัน พี ดับเบิลยู ซี ซี บี ดี ซี Global Index ในขณะที่โครงการ ซี บี ดี ซี ใหม่ทั้งสองโครงการขององค์การเงินตราแห่งประเทศสิงคโปร์นั้นก็ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สองนะครับ สำหรับภาพรวมของโครงการประเภท Retail ซี บี ดี ซี นั้นอยู่ในช่วงของการเติบโตที่สูงกว่าโครงการประเภท Wholesale ซี บี ดี ซี นะครับ โดยโครงการประเภท Retail ซี บี ดี ซี นั้นถูกจัดให้อยู่ในอันดับแรก คือในดัชนีที่เรียกว่า e-Naira หรือว่าสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางไนจีเรีย ซึ่งถือว่าเป็น ซี บี ดี ซี แรกในทวีปแอฟริกา และตามมาด้วยอันดับที่สอง คือ Sand Dollar ที่ออกโดยธนาคารกลางของบาฮามาส เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และอันดับที่สาม คือหยวนดิจิทัล หรือว่าดิจิทัลหยวนของสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ สำหรับโครงการประเภท Retail ซี บี ดี ซี จากรายงานของ พี ดับเบิลยู ซี นั้นระบุว่าประเทศไทยมีความก้าวหน้าอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องพัฒนา Retail ซี บี ดี ซี เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงเงินในรูปแบบดิจิทัล และนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ทางด้านคุณเฮเดน โจนส์ท่านผู้เชี่ยวชาญบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีจากบริษัท พี ดับเบิลยู ซี ประเทศสหราชอาณาจักรได้กล่าวนะครับว่าดัชนีในปีนี้แสดงให้เห็นว่าธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเร่งขยายกิจกรรมทางด้านสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้น ซึ่งความสำเร็จของ eNaira ในประเทศไนจีเรียนั้นน่าจะช่วยกระตุ้นการพัฒนา ซี บี ดี ซี ในประเทศอื่นที่กำลังต้องการเข้าถึงบริการทางการเงินได้อีกช่องทางครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ครับ